มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่เก้าสิบเอ็ด ขอให้ตั้งชื่อ ยามสนธยา ธารล้างกระบี่สะท้อนแสงสีคราสายัณห์ คล้ายแพรแดงเส้นหนึ่ง เหล่าวานรคืนกระบี่ของเซี่ยหยงเกอให้ เพราะว่ามิใช่ของเล่นของพวกมัน ศิษย์ทั้งหลายเก็บข้าวของ เตรียมไปใช้ชีวิตใหม่บนยอดเขาทั้งเก้า ชายหนุ่มแซ่หยวนเก็บสัมภาระ มองดูศิษย์น้องอี้ซานซึ่งกลัดกลุ้มใจไม่คลาย อดทอดถอนใจมิได้ เมื่อขึ้นยอดเขาเลิศจริยาให้เชื่อฟังอาจารย์ทั้งหลาย อย่าได้เจ้าแง่แสนงอนไป ข้าพเจ้าไม่คิดไปยังที่นั้น ศิษย์น้องอี้ซานนึกถึงข่าวลือที่ได้ยินมา ต้องกล่าวว่า อาจารย์ลุงที่รักษาวินัยกระบี่ ใช่น่ากลัวหรือไม่ ชายหนุ่มแซ่หยวนปลอบโยนว่า ศิษย์พี่จิ่งให้ท่านไป หรือจะปล่อยให้ท่านไปรับความลำบาก ศิษย์น้องอี้ซานเห็นว่ามีเหตุผล จากนั้นกล่าวว่า ให้เรียกอาจารย์อาจิง ชายหนุ่มแซ่หยวนรับคำ นับตั้งแต่เก๋งสนใต้จนถึงธารล้างกระบี่ ทั้งสองเคยได้รับการชี้แนะจากจิงจิ่วหลายครั้ง ตอนแรกจิงจิ่วมีศักดิ์เป็นศิษย์น้องจิ่ง ต่อมากลายเป็นศิษย์พี่จิ่ง ตอนนี้กลายเป็นอาจารย์อาจิ่ง ศิษย์น้องอี้ซานพลันถามว่า ข้าพเจ้าสามารถไปยอดเขาสุดปลายเทพหรือไม่ ชายหนุ่มแซ่หยวนไม่กล้ารับปาก กล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องขออนุญาตอาจารย์ก่อน ใต้อาทิตย์สนธยา ยอดเขาสุดปลายเทพ คล้ายกระบี่ที่ลุกไหม้เล่มหนึ่ง จิงจิวยืนอยู่ริมหน้าผา ทอดตามองยอดเขาเลิศจริยาที่ห่างไป ไม่ทราบครุ่นคิดอันใด เจ้าล่าเยี่ยเดินถึงข้างกายของเขา ถามว่า เหตุใดไม่ให้นางไปยังยอดเขาเฉิดโฉม จิงจิวไม่ตอบคำ หากครุ่นคิดว่า สาเหตุที่เรากับยอดเขาเฉิดโฉมขัดแย้งกัน ไม่สะดวกบอกต่อผู้คน เจ้าล่าเยี่ยถามอีกว่า ท่านไฉนไม่รับชายหนุ่มแซ่หยวนนั้นเป็นศิษย์ จิงจิวกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เคยรับศิษย์มาก่อน ฟังว่าอาจารย์ต้องทุบตีศิษย์ ข้าพเจ้าไม่สะดวกกับการลงมือต่อมัน ดังนั้นเขาให้เจ้าล่าเยี่ยออกหน้า เพื่อให้นางทุบตีชายหนุ่มแซ่หยวนหรือ ชายหนุ่มแซ่หยวนเพิ่งมาถึงยอดเขา พอฟังต้องเบิกตาค้าง กู้ชิงก็ออกมาสมทบ ชายหนุ่มแซ่หยวนจึงถ่ายทอดคำพูดของศิษย์น้องอี้ซานออกไป กู้ชิงยิ้มพลางกล่าวว่า ย่อมได้ ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่สามปี หามีคนควบคุมไม่ ชายหนุ่มแซ่หยวนลืมตาค้าง ครุ่นคิดว่า เรื่องนี้แล้วแต่พวกเราหรือ เออใช่แล้ว ท่านเรียกว่าหยวนอะไร กู้ชิงพอตั้งคำถาม แม้แต่จ้าวล่าเยี่ยก็บังเกิดความสนใจขึ้นมา จนบัดนี้ทั้งหมดเพียงทราบว่าเขาเป็นชายหนุ่มแซ่หยวนที่มาจากเขตปกครองเล่อล่างจิ้น หาทราบชื่อของเขาไม่ ชายหนุ่มแซ่หยวนกล่าวว่า เรียกว่าหยวนฉินหู่ กู้ชิงพลันนึกถึงเรื่องหนึ่ง จึงกล่าว อาจารย์ลุงที่รักษาวินัยกระบี่ก็แซ่หยวน ชายหนุ่มแซ่หยวนงงงันวูบจึงกล่าว ใช่แล้ว ช่างประจวบเหมาะนัก กู้ชิงกล่าวว่า ชื่อนี้มีส่วนคล้ายกับชื่อของอาจารย์ลุงที่รักษาวินัยกระบี่ แต่ว่าพลานุภาพห่างไกลกันมากนัก คนหนึ่งฉีจิ้ง ขี่ปลาวาฬ อีกคนหนึ่งฉินหู่ คร่าพยัคฆ์ ย่อมผิดแผกแตกต่างกัน ชายหนุ่มแซ่หยวนขบคิดแล้วกล่าวกับจ้าวล่าเยี่ยว่า ขออาจารย์ตั้งชื่อให้ดีหรือไม่ ไม่ว่าสำนักเขาเขียวหรือค่ายสำนักอื่น ศิษย์มักขอให้อาจารย์ตั้งชื่อให้ กู้ชิงกล่าวว่า หยวนพ่อไห่ดีหรือไม่ จ้าวล่าเยี่ยกวาดมองเขาแวบหนึ่งกล่าวว่า มิสู้เรียกว่าหยวนถงเทียน ที่แปลว่าเชื่อมบรรจบฟ้า กู้ชิงรู้ตัวว่าวันนี้ตนเองพูดมากเกินไป จึงตบไหล่ชายหนุ่มแซ่หยวน ชักชวนเขาไปยังหอน้อยริมหน้าผา หาไม่ท่านก็ตั้งชื่อให้กับมัน จ้าวล่าเยี่ยกล่าวกับจิงจิว ก่อนที่จะกลับมายังเขาเขียว จิงจิวกับนางแวะหมู่บ้านเชิงเขาคราหนึ่ง นางทราบเรื่องที่เกิดขึ้นในปีนั้น ทั้งทราบว่าหลิวสือซุ่ยเป็นชื่อเป็นชื่อที่เขาตั้งให้ จิงจิวสั่นศีรษะปฏิเสธ อย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มลืมเลือนงานชุมนุมสืบทอดกระบี่ เนื่องเพราะปีนี้สำนักเขาเขียวเตรียมจัดงานใหญ่งานหนึ่ง งานนี้เรียกว่าทดสอบกระบี่ เป็นการคัดเลือกศิษย์อายุเยาว์ที่โดดเด่นเข้าร่วมชุมนุมเหมยในปีหน้า แท้จริงแล้วเป็นการประลองระหว่างยอดเขาทั้งหลาย ที่ผ่านมาสำนักเขาเขียวให้การสนับสนุนการต่อสู้ช่วงชิงเช่นนี้ ต่อให้พบกับความพ่ายแพ้ในการทดสอบกระบี่ ขอเพียงเป็นศิษย์ที่มีการแสดงออกที่โดดเด่น จะมีโอกาสขึ้นสู่ยอดเขาสองลืมเลือน สำหรับฝึกเคล็ดกระบี่ของยอดเขาทั้งเก้า ดังนั้นพากันลงชื่อเข้าแข่งขัน ชายหนุ่มแซ่หยวนมองดูประกายกระบี่ที่แผ่พุ่งไปยังยอดเขาประกายฟ้า สีหน้าทอแววนิยมเลื่อมใส เขาเพิ่งเป็นศิษย์ของยอดเขาสุดปลายเทพ ย่อมไม่มีโอกาสเข้าทดสอบกระบี่ อย่างน้อยต้องรออีกหลายปี กู้ชิงมองดูเขากล่าวว่า ท่านคิดไปหรือ ชายหนุ่มแซ่หยวนกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่กล้าคาดหวังว่าจะไปร่วมงานชุมนุมเหมย แต่หากสามารถฝึกเพลงกระบี่บนยอดเขาสองลืมเลือน ย่อมเป็นเรื่องดี กู้ชิงกล่าวว่า ขอให้เชื่อข้าพเจ้า ยอดเขาสุดปลายเทพเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของท่าน ซึ่งยอดเขาสองลืมเลือนมี ที่นี่ก็มี ชายหนุ่มแซ่หยวนไม่เข้าใจคำพูดนี้ ครุ่นคิดว่าศิษย์พี่ของยอดเขาสองลืมเลือน สามารถฝึกเพลงกระบี่ของยอดเขาทั้งเก้า หรือว่ายอดเขาสุดปลายเทพก็สามารถ พลันปรากฏวัตถุสิ่งหนึ่งลอยออกมาจากภายในถ้ำ จนถึงเบื้องหน้าชายหนุ่มแซ่หยวน เขายื่นมือรับไว้ตามสัญชาตญาณ พบว่าเป็นตำราเบาบางเล่มหนึ่ง กู้ชิงมองดูเขา ยิ้มพลางกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีด้วย ชายหนุ่มแซ่หยวนพบความมึนงงสงสัย พลิกเปิดตำราดู ต้องสะดุ้งเฮือกใหญ่ หน้าแรกของตำราเขียนคำว่า หยัดยืนท้าหิมะ เจ็ดดอกเหมยไม่พ่าย กู้ชิงกับชายหนุ่มแซ่หยวนทราบว่านี่เป็นเคล็ดกระบี่เจ็ดดอกเหมยของยอดเขาแต่กาลก่อน ในความตื่นตระหนก ชายหนุ่มแซ่หยวนฉุกคิดตามคำล่ำลือ เพลงกระบี่ชุดนี้สามารถสะกดข่มเคล็ดกระบี่หิมะรินของยอดเขาเลือดจริยา ถึงกับหน้าซีดเผือด กู้ชิงทราบว่าเขาคิดมากเกินไป จึงกล่าว ท่านอาจารย์กระทำการใดไม่ได้คิดลึกถึงเพียงนั้น ชายหนุ่มแซ่หยวนโพลงถามว่า อย่างนั้นไฉนถ่ายทอดเพลงกระบี่ชุดนี้แก่ข้าพเจ้า ผู้ใดทราบ บางทีเพียงป้องกันไม่ให้วันหน้าท่านถูกศิษย์น้องอี้ซานข่มเหงจนเกินไป สนทนาจนถึงตอนนี้ บนยอดเขาพลันปรากฏแสงสีแดงวาบขึ้น ข่มแสงสีสนธยาเต็มท้องฟ้าลง ลมทวีความรุนแรง ประกายกระบี่สาดพุ่งลงจากยอดเขา งานทดสอบกระบี่เริ่มแล้ว จิงจิวกับจ้าวล่าเยี่ยล้วนเดินทางไปยังยอดเขาประกายฟ้า กู้ชิงมองดูเส้นสายโลหิตของกระบี่ไม่คำนึงซึ่งทอดทิ้งอยู่บนขอบฟ้า พลันบังเกิดลางสังหรณ์ประการหนึ่ง เขานึกอธิษฐานในใจ หวังว่าวันนี้ไม่เกิดเรื่องใหญ่อันใด